สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่อง Kanom นะครับผมพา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 ม คลิปนี้เราก็อยู่ในเกมโยกัง PC กันนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแลกความดีให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมก็ตอนนี้เราก็อยู่กันในตัวทศกัณฐ์นะครับธนูโนหนึ่งคนดีคนเดิมของเรานั่นเองนะครับผมก็หลังจากที่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมอ่ามีอีเวนต์นะครับผมคูณอ่าเหรียญวอตรงนี้นะครับผมเป็นคูณสองนะครับก็รู้สึกว่าเขาจะได้ทำการรีบเก็บ ในช่วงระยะเวลาคูณสองนะครับตอนนี้เหรียญวอก็มีอยู่ทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะครับผมก็ อันนี้ถือว่าตันแล้วนะครับผมก็คือถ้าไปลงเพิ่มเนี่ย ก็จะไม่ได้เหรียญวอเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้คือตันแล้วนะครับผมเพราะว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำคลิปแรกกันนะครับผมแล้วก็นะครับผม เจ้าตัวบอกว่าให้กดยันโยด้วยนะครับผมแน่นอนนะว่าต้องกดยันโยด้วยนะครับแล้วก็ อ่าให้กดหลักฐานแห่งชัยชนะด้วยนะครับมันเป็นทริคอ่าน่าจะปั๊มความดีได้เยอะนะครับอันนี้น่าจะเป็น ความเชื่อนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ผมจะกดเสริมให้ละกันอ่ะมันต้องกดไอ้นี่เว้ยเนี่ย item item อะไรนะเขาเรียก item อะไรนะเออ ยาเซียนเขียว <laughs> มันต้องกดอันนี้ เดี๋ยวแล้วทำไมซื้อไม่ได้อ่ะไปไหนแล้ว อ๋ออยู่ในตัวมีอยู่แล้วไปซื้อทำไมเนี่ย <laughs> โอเคนะผมก็เนี่ย สังเกตนะครับทำไมถึงเราต้องกดใช่ไหมสังเกตดีๆนะผมยาที่กินแล้วเหมือนได้เกิดเรื่องอะไรดีๆเนี่ย <laughs> ภายในสามชั่วโมง วาสนาเพิ่มสองเท่าเนี่ยแต่จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกครับกดก็แค่พิชิตคูณสองนะครับผม <laughs> มันเป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลนะผมก็ผมจะกดสามอย่างนี้แล้วก็ทำการแลกไว้นะครับผม ส่วนความดีที่มีอยู่ตอนนี้นะผมก็มีอยู่สองล้าน ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะครับผมเป็นดีขั้นแปดนะครับผมที่เห็นไฟลุกอยู่อย่างนี้คือการเปิด G นะครับผมเปิด G คืออะไรเปิด G คือเปิดเอาแสงดีไฟลุกๆแบบนี้นะครับผมเพื่อ ที่จะบวก status อีกนิดหน่อยนะครับผม ก็อันนี้ก็อ่าเป็น status ของ อ่าค่าความดีนะครับผมจะมีอยู่สามสิบวันนะครับผมก็ status ก็บวกตามนี้เลยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าคลาสห้าเนี่ยมันจะบวก status หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะครับผมก็ หลักๆ status ก็จะบวกประมาณนี้นะครับไม่แน่ใจว่ามันบวกหรือว่าเจ้าของตัวเปิดเอาเท่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ค่าความดีนะครับเดี๋ยวผมจะขอจดไว้ก่อนนะครับแล้วก็พอหลังจากเราแลกเสร็จเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นดูนะผมจำไม่ได้แล้วนะว่าทำคลิปไว้นานแล้วนะครับผม ในตอนนั้นผมทำเซียนหนึ่งแลกไปเก้าเก้าเก้านะครับแล้วก็มี อ่าเซียนสามนะครับรู้สึกว่าเซียนสามตอนนั้นที่แลกไปนะครับได้โคตรเยอะเลยนะครับจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะผมก็ใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเซียนหนึ่งกับ เซียนสามนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ละกันนะครับผมแล้วก็ที่อ่าแล้วก็จะมีผู้เล่นใหม่หลายๆคนนะครับจะ ที่เข้ามาติดตามผมก็มักจะมาถามเรื่องความดีนะครับว่าทำยังไงตัวละครถึงจะมีความดีแบบนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือการ ซื้อป้ายดีมากดนะป้ายดีพวกเนี้ยราคาตอนนี้น่าจะประมาณสามบาทนะครับผมต่อ หนึ่งพัน นะครับแค่ หนึ่งพัน เนี่ยเพื่อนๆก็มีแสงแล้วนะครับผมแต่ว่าแสงมันจะเล็กนะครับผม แสงมันจะเล็กกว่าปกตินะครับส่วนอันเนี้ย อันเนี้ยตรงเนี้ยคือดีแสนนะครับผมส่วนอันเนี้ยคือดี หนึ่งจุดห้า ล้านแล้วก็เปิด G นะครับผมแต่ว่า หนึ่งพัน เนี่ยก็มีแสงเล็กๆออกตรงรักแร้แล้วนะครับผมแล้วก็ที่จะได้มาเยอะๆเลยก็คือการ ลงวอนั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะต้องติดตามกิจกรรมที่หน้าเว็บนะครับว่าบางอาทิตย์เนี่ยมันจะมีอีเวนต์นะครับผมเหรียญวอสงครามเนี่ยคูณสองนะครับผมเผื่อใครยังไม่รู้นะครับก็ควรจะติดตามข่าวแล้วก็ขยันลงวอนะครับก็จะได้เหรียญวอมาแบบนี้ พอเราได้เหรียญวอมาเนี่ยเราก็เอามาแลกความดีนั่นเองนะครับก็จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยมีความดีที่เพิ่มขึ้นนะผมจากการลงวอเป็นหลักนั่นเองนะครับผมก็จะคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคนะผมพูดเยอะละเดี๋ยวผมจะกดแลกให้ดูนะผมเดี๋ยวถ้ามันแลกเสร็จเนี่ยเราจะมาดูกันนะว่า เก้าสิบเก้าเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวอาจจะสคิปไปตอนข้ามแล้วก็กดเร่งความเร็วให้ดูละกันนะครับผม ก็เดี๋ยวอีก สองถึงสาม ชั่วโมงมาเจอกันนะครับผม เจอกัน โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ทำการแลกไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากเหรียญวอลทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผมแลกไปทั้งหมดนะครับ แลกโดยการแบบกดยันโยนะครับผมก็ความดีที่ได้มาทั้งหมดนะครับก็คือ สามแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบสอง นั่นเองนะครับผมพามพามพาม ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับอ่าธนูคลาสห้าเลเวลหนึ่งร้อยเก้านะครับผม นอกจากจะได้ความดีแล้วนะครับจากเหรียญวอลนะครับผมแล้วก็เราก็จะได้มาเราก็จะได้เงินความดีด้วยนะครับผมแล้วก็ที่ได้เพิ่มมาอีกนะครับตั้งแต่คลาสเซียนสองลงมานะครับผมจะสุ่มได้แบบ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับผมจากหนึ่งร้อยเก้า ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองเกือบครึ่งนะครับผมแล้วก็ถ้าเซียนสามขึ้นไปเนี่ยอ่ามันจะแลกได้แบบความดีล้วนๆเลยนะครับผมก็ผมมีทำคลิปไว้ให้ดูอยู่นะครับก็จะมีแลกเซียนหนึ่งนะครับแบบเหรียญตัน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมแล้วก็จะมีเซียนสามด้วยนะครับผมที่แลกแบบเหรียญตันนะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูคลิปนี้ได้นะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีในการหาความดีสำหรับสายลงวอนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการเก็บนะครับผมถ้าขยันลงนะครับวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีประมาณ สี่ถึงห้า รอบนะครับก็คือหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วก็เที่ยงคืนนะครับผมวอหลักๆจะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีวอฝ่ายวอเจ้ายุทธนะครับผมใครที่ขยันลงเนี่ยบอกเลยว่า จะเก็บอ่าเหรียญวอจนตันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับผมก็คือหนึ่งไตรมาสก็เกือบจะตันแล้วนะครับผม แล้วก็ส่วนใครที่ขี้เกียจหรือว่า ไม่ค่อยขยันเนี่ยก็อาจจะเก็บช้ากว่าเพื่อนนะครับอาจจะเก็บแบบ หกเจ็ด เดือนอะไรอย่างนี้นะครับกว่าเหรียญจะตันนะผมซึ่งความดีที่ได้มาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะผมก็เหรียญตัน ก็ถือว่าได้เยอะนะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่ดวงด้วยนะผมตอนแรกเราก็จะกดยันโยให้ด้วยนะเพราะว่ายันโยเนี่ยมันจะเพิ่มความดีที่ได้รับมากขึ้นนะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับใครที่มีตัวละครสายวอลหรือว่าเหรียญตันเนี่ยก็สามารถส่งเข้ามาให้ผมทำคลิปได้นะผมก็ผมก็จะมาแลกให้ดูแล้วก็เราก็จะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะว่าเหรียญตันของตัวละครต่อไปเนี่ยจะได้ความดีประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางให้ เพื่อนๆดูนะครับจะได้มีกำลังใจในการลงวอลนะครับผม ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เจอกัน